สวัสดีจ้า พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์จ้ะ วันศุกร์ วันศุกร์ แล้วกะพี่นี่กะ โปรแกรมของพี่นี่คือ มื้อนี้ 6 โมงเช้าเด้ ตอนนี้ 6 โมงเช้าจ้ะ 6 โมงเช้า ถึงไป 6 โมงประมาณนี้ล่ะจ้ะ พี่นี่กะสิกินกาแฟซะก่อนในสนามหญ้า ในบริเวณบ้าน พี่นี่กะสิกินกาแฟซะก่อน กาแฟดำ กาแฟดำจ้ะ มันบ่ค่อยมีแสงปานใดจ้ะ เอาแสงขึ้นจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ทันมีแสงปานใด เพราะว่ามันเช้าอยู่จ้ะ แล้วก็เป็นครึมๆ มื้อนี้จ้ะพี่น้อง เป็นครึมๆ พี่นี่ก็สิทำงาน ตัดแต่งกิ่ง แต่งกิ่งดอกต้นเฟื่องฟ้าจ้ะ พี่นี่สิแต่งกิ่งต้นเฟื่องฟ้า เพราะว่ามันบ่สวยแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ดอกไม้กำลังสวยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกไม้พี่นี่กำลังสวย กาแฟถ้วยใหญ่จ้ะ ซื้อถ้วยมาใหม่งามๆ จ้ะ เป็นถ้วยน้ำชาได้พร้อมค่ะ กินเพื่อสุขภาพจ้ะ กาแฟดำก็มี กาแฟดำ มะนาว น้ำผึ้ง ค่ะ พี่นี่เหมือนเรากาแฟ กะสิไปทำงานได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ถุงมือแล้วจ้ะ โอเค ใส่น้ำมันมาแล้วค่ะ ใส่น้ำมันมาแล้ว แล้วกะฝนแล้วจ้ะ ฝนแล้วพร้อม ผมฝนพร้อมจ้า มาเลยเนาะค่ะเนาะ มาแต่งกิ่งได้เลยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดจ้ะ มันคือเป็นจั่งซี้ เอาขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ล่ะ ชีวิตประจำวันของพี่นี่ แต่งกิ่งต้นดอกเฟื่องฟ้า บ่ให้มันไปไกลค่ะ บ่ให้มันออก มันบ่สวย นี่แหละจ้ะ ชีวิตของพี่นี่จ้า ชีวิตของพี่นี่ โอ้ย เป็นยุบหยาบยุบหยาบนะจ๊ะ ออกก่อน จักหน่อยก็ได้ตัดหญ้าอีกแล้วจ้ะ จักหน่อยพี่นี่ก็ได้ตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ จั่งซี้ล่ะ เมียฝรั่ง ผู้ใดว่าสำบาย อยากให้มาเป็นเมียฝรั่งลองเบิ่งอยู่ตั๊ว อันนี้ก็สิหลกถิ่มจ้ะ มันตายแล้วนี่ ตายแล้ว อันนี้ตายแล้วเนาะ อันนี้ตายแล้วก็บ่เป็นหยัง ตายแล้วตายไป ตายแล้วตายไปจ้ะ บ่ต้องสนใจ บ่ต้องซีเรียส ก็จะปลูกอย่างอื่นค่ะ ที่นี่ก็สิปลูกอย่างอื่นค่ะ นี่แหละชีวิต ชีวิตของเมียฝรั่ง <laughs> ชีวิตของเมียฝรั่งไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆ บ่เคยได้อยู่เฉยๆดอกจ้ะ มันการเกินออกมา พี่นี่ก็ตัดออก ก็เสียดายอยู่ แต่ว่ามันต้องตัดค่ะ เสียดายอยู่ มันก็กำลังเป็นดอกเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นดอก พี่นี่ก็ตัดออก บัดนี้เขาก็สิเกิดมาใหม่สวยๆจ้ะ น่าเสียดายบ่นี่ ตัดออกบ่นี่ ยามมาตัดยามมันเป็นดอกพี่น้อง มาตัดยามมันเป็นดอกทุกเทื่อเลย ตัดแล้วก็ไปเผาค่ะ ตัดแล้วก็เอาไปเผา ให้มันแห้ง ตากแห้งซะก่อนแล้วก็เอาไปเผาค่ะ พี่นี่มักสีชมพู มักสีชมพู ตัดให้มันกลมๆค่ะ ตัดให้มันกลมๆ แล้วมันก็สิได้ดูสวยค่ะ เขากำลังเป็นดอก เขาเป็นดอกยามใดก็มาตัดยามนั้นพี่น้องค่ะ เสียดาย ทำงาน 30 นาทีทุกวัน สิเฮ็ดอีหยังก็จั่งค่อยเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดงานแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังจั่งค่อยเฮ็ด เฮาออกกำลังกายมื้อหว่างหนึ่งหั่นจ้ะ ออกกำลังกายประมาณ 2 ชั่วโมงจ้ะ เกินนั่นอยู่ดอกจักหน่อยบางที แล้วก็มาทำงาน 30 นาทีจ้ะ ต้นนี้มันก็เป็นจั่งซี้ ต้นนี้สิเฮ็ดใหม่เด้นี่เนาะ เขากำลังเป็นดอกก็มาตัดเขายามใดก็เลย ตัดให้มันสวยจ้ะ แต่งกิ่งให้มันสวย แต่งกิ่งให้มันสวยจ้า ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสว่าวันนี้จะได้กี่มากน้อยเท่าไหร่ บ่ต้องสนใจ เพราะว่าเราทำงานให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะ เราทำงานให้ตัวเราเอง ไม่ต้องซีเรียสจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นตาเอาไปซ้ำได้นี่ แก่แล้วนี่ จะไปน่องอยู่ เอาไว้นี่ก่อน เอาออกซะ ว่าต้นทางหน้าต้องให้มันต่ำกว่าจักหน่อย จั่งสิเห็นทางหลัง นี่ ไปซ้ำต้นแก่ๆ มันก็เกิดจ้ะ เอาไปชำต้นแก่ๆ มันก็เกิดเด้อพี่น้อง มาจ้า มาซอยพี่นี่เฮ็ดงานค่ะ แข่งกับเวลา เพราะว่าเฮาสิบ่เฮ็ด พี่นี่สิบ่เฮ็ดงานตากแดดเด้ พี่นี่เฮ็ดงานยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงบ่มากมา บ่มากปานใดดอก 6 โมง 10 นาทีบ่ บัดทีนี้หน้าหนาวมามันก็สิดอกงามเด้บัดนี้ จะดอกสวย ถ้าถึงหน้าฝน หน้าหนาวมา งามคัก ต้นนี้สวย ต้นนี้เหี่ยวง่ายนี่ ต้นนี้เอาไปซ้ำคือสิงามนี่ พี่นี่ไปเอาอยู่ข้างทางนี่ดิ ไปเอาอยู่อันหม่องเขาปลูกกันแหมจ้ะ พวกกันเทศบาลเพิ่นมาปลูกไว้ พี่นี่ก็ไปตัดเอา แต่ว่าเพิ่นก็บ่แพงดอก เฮาไปตัดเอามันก็เกิดใหม่คือเก่าเนาะ ใกล้กันหนีบกันแล้วบัดนี้ มีหญ้าเฮาก็หลกออกจ้ะ ชีวิตเมียฝรั่ง พี่น้องคะ เบิ่งเอาโลด บัดนี้ตื่นขึ้น บัดนี้เฮาไปตลาดไปหยัง เฮาก็แต่งตัวสวยๆ ไป เขาเจ้าก็อิจฉาจ้ะ อิจฉาชีวิตเฮาดีนะ แต่ว่าพวกที่เพิ่นอิจฉาเพิ่นบ่รู้ดอกว่าเฮานี่ทำงานหลายปานใด เราตื่นแต่เช้าขนาดไหน เขาไม่รู้ คนไม่รู้ เจ้าบ่ฮู้ว่าพี่นี่ตื่นเช้าปานใดจ้ะ บางคนเมียฝรั่งเพิ่นตื่น 10 โมงพุ้นเด้จ้ะ ตามธรรมดา แต่ว่าพี่นี่ตื่นตี 3:30 อย่างมากสุด อย่างสายสุดก็ตี 3:30 ถ้าสายกว่านั้นก็คือบ่ลุก ถ้าสายกว่านั้นก็คือนอนต่อจ้ะ บ่แม่นมีแต่หม่องนี้จ้ะ มีนั่น มีนี่ มีนั่น มีสามหม่องแบบนี้จ้ะ สี่หม่อง นี่ล่ะชีวิตของพี่นี่ ก็เต็มไปด้วยเวลาที่กำหนดไว้แล้วว่ามื้อนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังจ้ะ อันนี้จะไปน่องจ้ะ เพราะว่ามันแก่ ดอกมันสวย สิไปเพิ่นชำ นี่ แก่ๆ สิชำได้เลยจ้ะ ไว้สองอัน มันหยังลูก เห็นหยังล่ะ เห็นหยังล่ะ อีหล่าเห็นหยัง เห็นแมว แมวสิกัดกันเด้บาดนี้ จะไปน่องสองกิ่งจ้ะ มันชำได้ เสียดายที่สิเอาถิ่มเนาะค่ะเนาะ ยุบยับยุบยับ มือบ่เสถียรบ่จ้ะ มือพี่นี่บ่เสถียร มีแต่งามๆ ดอกไม้อีหยัง ดอกไม้อีหยัง อันง่าเดียวกันเกิดสองดอกสองสี งึดอยู่ งึด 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 ง่าเดียวเกิดสองสีจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ง่าเดียวเกิดสองสี เอาตัดออกซะ เอาไปน้องปลูกซะอันนี้ เบิ่งด้วยค่ะ ง่าเดียวเกิดสองสีจ้ะ ไปน้องปลูก เพราะว่าอันพี่นี่ได้สมบัติมาจากพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ พ่อตาเพิ่นให้ ตรงนั้นก็เป็นของน้องสาวค่ะ ได้ที่บ้านคนละ 2 ไร่จ้ะพี่น้องค่ะ เท่านั้น เพิ่นบ่มีหยังหลาย เพิ่นให้ลูกได้แค่นั้นค่ะ โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ นี่คือชีวิตประจำวันของพี่นี่ แล้วก็พี่นี่ก็สิฝากคลิปนี้ไว้ให้อยู่ในดวงใจของพี่น้อง โปรดกรุณาโปรดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้พี่นี่แหน่เด้อจ้ะ พี่นี่ก็สิขอบคุณล่วงหน้าจ้ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ Les doigts นิ้วมือ doigt doigt ค่ะ โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งรักส่งความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ